สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องกนกวยเซนครับ วันนี้ผมพามาหมายชะโดครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ อยู่ติดติดกับชายแดนกัมพูชาเลยนะครับ อยู่บนเขื่อนขยองครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็เขื่อนขนาดมอนครับ นี่ครับ ดูครับหมาย มากับพรานเอียวครับ เมื่อกี้ลูกคอกตรงนี้เลยครับเมื่อกี้ เด้งแดงครับตีไม่ทันครับนู่นลงไปลงไปตามคลองเขื่อนครับ ถ้ามีเรือเนี่ยสุดยอดแล้วครับ ดูสภาพหมายครับ สวยมากครับ มีที่ขึ้นยิงปลาครับ แต่อากาศค่อนข้างร้อนครับ ปลาน่าจะอยู่ตามในใต้นี่เลยครับ ถ้ามีเรือลงไปเนี่ยสุดยอดเลยครับ เราหาเรือไม่ได้นะครับ ปลาน่าจะอยู่ใต้ป่าลึกนั่นนะครับ น้ำก็เพื่อเพื่อข้างในนั้นตลอดเลยครับ หาไม้เท้าครับ ไม้สวยมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาที่ตีก่อนครับ นี่ครับด้านล่างที่เราถ่ายไว้ครับ เห็นลูกโคก ลูกโคกไปตรงนี้ครับเมื่อกี้ตีไม่ทันครับ มาถึงก็วิ่งเข้าไปนู่นเลยครับ ลงไปในเขื่อนครับ นี่ลงไปเขื่อนที่ติดกับไทยแล้วนะครับ ถ้าไปฝั่งนี้จะเป็นชายแดนกัมพูชาเลยครับ จะมีอ่างข้างบนอีกอ่างนึงครับ จะดูใหญ่ๆเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมตีก่อนครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่หลังเขื่อนครับ มีเกาะกลางตรงนี้ครับ ถ้ามีเรือน่าจะตีสนุกครับ ข้างมันตื้นครับ ตีค่อนข้างยากครับ ไม่ไม่น่าจะมีผลงานครับวันนี้ มีแต่วิวมาให้ดูครับ ดูทำเลไว้ก่อนครับ เป็นหมายดำปลาเมื่อก่อนด้วยนะครับ เมื่อก่อนดำนู่นดำอยู่ฝั่งสันเขื่อนทางนู้นครับ โอเคครับ ครับตอนนี้เรามาสันเขื่อนครับ ผมลงไปตีด้วยไม่ได้นะครับ ให้พรานเดียวลงไปตีคนเดียวครับ ตีปลากระสูบนะครับ ปลาชะโดก็จิบเยอะนะครับ แต่เคี่ยวมากครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะครับ เขื่อนบ้านขนาดมอนนะครับ ตำบลตะตูมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีกับข้าวอาหารตามสั่ง เครื่องดื่มก็มีครับใครอยากลงเรือตีชะโดตีกระสูบก็มาได้ครับ ไม่มีเรือนะครับ หาเรือมาเอง ปลาค่อนข้างเคี่ยวครับ ผมถ่ายดูเมื่อกี้กันนู่นทางนู่นครับ นู่น พายเรือเข้าไปจะสวยมากครับทางนู้น เดี๋ยวติดหญ้าแล้วครับ ดูครับดูจิบกัดลูกปลาครับ ปลาค่อนข้างเคี่ยวครับ มาครับผัดปลาชะโดครับ พริกไทยอ่อน เครื่องแกงนัวๆจริงๆครับ ให้เข้ากันครับ น่าทานไหมครับ ได้เบียร์เย็นๆสุดยอดครับ ใส่กะเพราไปเลยครับ เข้าใบมะกรูดซอยครับ เป็นพระครับ ดูห้าตัวครับใช้ โลครึ่งทุกตัวครับ พระใหญ่ๆไปเลย กินยอดครับ ก็ กะเพรากรอบ ผักกูดกรอบครับ โอ้โหตากล้องสุดยอดครับ โอเคครับพร้อม ทานแล้วครับ